วันนี้อยากทานมะระผัดไข่นะคะ เดินออกไปเก็บที่หน้าบ้านเลยค่ะ รอบนี้ได้ลูกเล็กหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะในตู้เย็นเรายังมีอีกลูกนึง นำมาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ มาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ จากนั้นใช้ช้อนขูดไส้ออกให้หมดนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นบางประมาณนี้นะคะ ได้แล้วหน้าตาแบบนี้เลย จากนั้นให้นำเกลือนะคะมาใส่ แล้วก็ขยำเบาๆ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้จะช่วยลดความขมได้นะคะ นี่ได้หน้าตาแบบนี้ น้ำเขียวๆขมๆออกมาแล้วนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปเยอะนะคะ ต้องล้างหลายๆน้ำ อ่า ล้างจนได้น้ำใสแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน มาตั้งกระทะเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดจนหอม และใส่ไข่ลงไป รอบนี้ได้เป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่แดงก็เลยจะออกส้มๆหน่อย และจากนั้นก็ยีไข่จนเป็นชิ้นๆแบบนี้จนกว่าไข่จะแห้งนะคะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบให้ไข่แห้งนะ ก็สามารถผัดไข่กับมะระลงไปพร้อมกันเลย สูตรนั้นจะไม่แห้งนะคะ นี่ยีได้ที่แล้วแห้งได้ที่แล้วก็เอามะระที่เตรียมไว้ลงไปเลย ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาลนะคะ ซอสฝาเขียวนิดหน่อย ซอสน้ำมันหอยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปจนกว่าจะสุกนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน